กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเป็นลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะค่ะ ชุดเต็มมื้อนี้กะคนละสูตรกับอ่าสูตรที่แอดเอาลงเนาะแต่ก็มีส่วนจับกันอยู่นะคะมีส่วนจับกันอยู่กับแนวทางเด่นเนาะค่ะหลักอ่าส่วนสิบหน่วยก็มีส่วนอยู่นะคะพี่น้องมีส่วนอยู่แต่ว่าสูตรหลักเลยเด่นก็คือคนละสูตรนะคะค่ะนักเรียนขึ้นโรงเรียนแล้วพี่น้อง ค่ะคักบ่แน่พี่น้องฝนกำลังมืดขึ้นมาอีกแล้วค่ะกินกาแฟพี่น้องนะคะขาดกาแฟคือจะไปบ่ได้ดอกแอนกินขนมปังกับกาแฟปานฝรั่งพุ่นล่ะค่ะเพราะบางครั้งชั่วโมงเร่งด่วนเราก็บ่อยากลุกพี่น้องนะคะอ่าบ่อยากลุกคือความฟ้าวเนาะเพราะว่ามื้อนี้วันจันทร์ต้องไปรับหลานสองโรงเรียนเนาะค่ะชีวิตอ่าติดล้อคือเพิ่นว่าจ้ะพี่น้องมื้อนั้นจนบ่ได้รับหลานเลยค่ะคัดคัดตัวเลขคัดตัวเลขออกมาทีนี้คัดผิดคัดถูกมื้อนั้นก็ตั้งเป็นแน่ดอกค่ะเป็นเป็นมึนๆงงๆไหมค่ะพี่น้องเว้าเอาเวลาเด้อค่ะขออนุญาตบาดคำเป็นมึนงงคัดงานออกคัดผิดคัดผิดเป็นสิบกว่าใบพี่น้องจะได้ลุกไปตั้งสมาธิเจ้าของใหม่บางสิ่งบางอย่างเฮาฟ้าวยิ่งเสียเวลาตืมอีกนะคะยิ่งเสียเวลาตืมอีกเพราะฉะนั้นแอดจึงตั้งสติว่าอ่ะไปเรื่อยๆเฮ็ดช้าสมาธิเฮาอยู่ครบงานเฮาก็บ่มีอ่าผิดพลาดน้อยแต่สำหรับสูตรหลุดแม่นสมาธิดีปานใดก็หลุดคือเก่าพี่น้องเพราะว่าบ่มีสูตรใดมันบ่หลุดเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเบิ่งตัวเลขแนวทางดีๆเนาะค่ะแนวทางมันเข้าแต่จับบ่ถูกแอดยังงงอยู่เนาะค่ะว่ามันหลายสูตรโพดบ่พี่น้องมันเลยเฮ็ดให้แอดนี่สับสนเนาะค่ะอ่าถ้าสูตรชุดนี้เดินหรือมีสูตรเข้าสูตรหลุดแอดจะบ่แกะออกมาเพิ่มแอดจะเอาเฉพาะหมู่ที่มันเดินนี่ล่ะไปซะก่อนลองเบิ่งซะก่อนนะคะแอดคิดว่าหลายสูตรมันจะเฮ็ดให้เฮาชัดเจนเด่นมันจะมามันบ่แม่นพี่น้องคิดผิดเนาะค่ะมันก็มีมาอยู่ค่ะเด่นเด่นชนแล้วมาจังซี่มันก็มีอยู่มันก็บ่แม่นว่าบ่มีซะทีเดียวเนาะค่ะชนแล้วมาก็มีอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้ามีสูตรหลุดสูตรเดินมื้อนี้จั่งใดก็คันสิหลุดสิเดินจั่งใดก็ขอให้เข้าแหน่เถาะอ่ แอดก็ ถูกใจพี่น้องถ้าแนวทางมันเดินก็ยังพอว่าเนี่ยมันก็มีเข้ามีหลุดดอกเนาะค่ะก็ใช่ว่าเราบ่เคยเข้าเนาะพี่น้องก็ใช่ว่าเราบ่เคยหลุดเนาะ อ่าเราอยากให้มันเข้าซุงวดก็เฮ็ดจั่งใดมันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ ถ้าแนวทางเข้านี่แอดก็มีความสุขดีล่ะค่ะ อย่างน้อยๆพี่น้องผู้มีโชคมีดวงก็จะได้เนาะ ค่ะบัดนี้ก็กดดันเจ้าของค่ะพี่น้องอยากให้แนวทางมันเข้าหลายบัดนี้ ก็แกะสูตรหลังจากที่ว่างจากเฮ็ดแนวทางต่างๆลงแล้วก็ แกะสูตรพี่น้องแกะสูตร เพื่อว่าเราจะเทียบไว้เนาะค่ะสำหรับสูตรรัฐบาลไทยน่ะหลุดหลายเลยงวดก่อนนั่นเนาะค่ะ หลายหลุดหลายแอดเพิ่นหลุดงวดหนึ่งสองงวดแอดเพิ่นเอาออกเลยซั่นเด้นิสัยบ่คือหมู่เนาะค่ะ ถ้าหลุดก็คือวางเลย อ่าไปลองสูตรใหม่ที่เราเทียบไว้เนาะค่ะ มันมันเป็นการ ล้วนโพดนะคะล้วนโพดมันต้องนิ่งกว่านี้ มันต้องมีสูตรอ่างวดเข้างวดหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะสูตรเฮ็ดยากๆพอหลุดปุ๊บนี่ถิ้มปั๊บเลยก็มีเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอ่าแม่นถิ้มแอดก็เฮ็ดไว้คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดไว้อยู่ นะคะเบิ่งบางสูตรหลุดยาวๆแล้วหลุดสามมื้ออ่าละหลุดสาม สามงวดสี่งวด หลังจากนั้นมาเข้าต่อกันหกเจ็ดงวดก็มีเด้ค่ะพี่น้อง เลขเด่นเนาะค่ะเลขเด่นของรัฐบาลไทยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลุดปุ๊บถิ้มปุ๊บนี่เสียดุลเลยค่ะเพราะว่ามันเฮ็ดยากบางสูตรเนาะค่ะ มันก็ แนวทางมีเข้ามีหลุดก็บอกเจ้าของทุกมื้อล่ะค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุด นะคะ งวดที่แล้วรัฐบาลไทยของแอด จับศูนย์กับสามพี่น้อง มาทั้งศูนย์มาทั้งสามแต่บ่มานำกันเนาะค่ะแต้มเดียวเนาะสามหนึ่งกับสามศูนย์เนาะค่ะ อ่ะขอปูเพิ่นก็ให้ห้าศูนย์สามออกห้าศูนย์สี่พี่น้อง สำหรับเลขฝันล่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ชั่วโมงเร่งด่วนพี่น้องบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยก็ต้องไปเอาหลานแต่ว่าฝนตอนนี้นี่มืดขึ้นมาอย่างหนักเลยเนาะค่ะ ขาไปอาจจะบ่ห้ำพี่น้องแต่ขากลับนี่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าพุ่นละแอดว่า เนาะค่ะ เอาไปสู่แนวทางเลยค่ะพี่น้อง ไปอ่านคำเตือนกันก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปเลยค่ะ อ่ะเบิ่งของแอดก่อนเลยนะคะ อ่าสำหรับเลขติดบนนี่เด้อพี่น้องเฉพาะบนนะคะเฉพาะบน แนวทางงวดนี้แอดเอาลงสามสูตร เลขติดบนเนาะค่ะเดี๋ยวแอดเบิ่งก่อน เอาลงให้พี่น้องเบิ่งผู้ที่บ่ได้เข้าไปเบิ่ง คลิปสรุปบนสรุปล่างเนาะค่ะ จะบ่เห็นสามชุดนี้นะคะ เอาแต่บน <coughs> ขออภัยค่ะ เลขติดบนเนาะค่ะเอาแต่บนไปล่างไม่เกี่ยว ชุดนี้สูตรนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ สูตรนี้มันใบมันเต็มแอดก็เลยมาใส่ใบนี้งวดที่แล้วเขาเทิงหลักร้อยเนาะค่ะ เลขติดบนนี่จะนับไปฮอดหลักร้อยเนาะค่ะแต่พี่น้องอย่าไปยึดมัน เพราะว่า มันมาประกบคู่บ่ได้ที่สิบหน่วยเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่แน่ได้แอดว่าอ่ะบ่แม่นแอดว่าได้ยิน เอฟ ซี ว่า หลักร้อยถ้ามันเป๊ะนี่มันมันเป็นหลักหน่วยล่างแอดนั่นล่ะพยายามคัดแต่ก่อนนี่แอดคัดอยู่ค่ะ หลักหน่วยตัวเดียว ยาก มันเดินยากขนาดหาโตยังหลุดอยู่พี่น้อง ตะกี้มันบูมอยู่ค่ะมันสูตรมันมีเขามีหลุดเนาะ สำหรับอ่าสูตรนี้เดินแปดสิบงวดแล้วพี่น้องนะคะ แปดสิบแท้ๆละเนาะค่ะตะกี้มันเจ็ดสิบกว่างวดนะคะ งวดนี้ขอให้เดินต่อได้ย่างจะหลุดเพิ่นไปอยู่หลักร้อยนะคะแล้วก็กลับขึ้นมา เดินดีพี่น้องนะคะเดินดี เอาเป็นยึดเลยนะคะแอดให้โฟกัสที่สูตรนี้เลยนะคะ ที่หนึ่งสองสามนะคะ ถามว่าแอดมักยังมื้อนี้มักหนึ่งกับสองพี่น้องถ้าสูตรนี้นะถ้าสูตรเด่นบน มักหนึ่งศูนย์เก้ามีแท้ที่บน อ่ะมาทั้งบนทั้งล่างพุ่นละเนาะค่ะเดี๋ยวแอดวินหายจะค่ำก่อนเนาะค่ะหลังจากบ่ได้วินโดนเนาะ นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะวิน มันสิแมนบ่ เอาแปดใส่น้ำเนี่ยค่ะเอา สิหลายโตไปเนาะ จับเป็นทางเดินมันที่มันชนหลายที่สุด แอดจะเอาทางเดินทางชนของมันลงให้เป็นแนวทางพี่น้องเนาะค่ะ อาจส่วนพี่น้องมักบ่มักจัดบ่จัดขึ้นอยู่กับพี่น้องเลือกเอาตัดสินใจเอา เฮาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะหามาลงให้พี่น้อง ของน้องตาว่างหนึ่งกับสองพี่น้องเลยอ่าวิ่งเด่นเนาะค่ะ หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองหกสองแปดสองเก้าชนกับจุดสรุปลางได้ในของน้องตาหลายโตพร้อมนะคะ รู้สึกว่าจะเป็น สองแปดสองเก้าบ่ นะคะ ของเซียนเนาะค่ะพี่น้อง ของเซียนวางจับที่แปดกับสาม แปดห้าแปดหกสามห้าสามหกสามตัวเพิ่นจับแปดแปดสามพี่น้องนะคะ แคปเอา กับชุดลาวพัฒนาสามเซียนเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะให้แคป ลาวพัฒนาสามเซียนพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ นะคะ กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ซอยแอดเนาะค่ะ ซอยแอดเปิดการมองเห็นขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ กับน้ำใจที่พี่น้องมีให้กับช่องแอดจิตเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้ออ่าเฮงๆปังๆหมดหนี้หมดสิน ร่ำรวยเงินทองเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ให้โชคดีกับแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ